เจ้าคนวุฒิน้อยๆอย่างเงี้ยมาทำงานแทนหัวหน้างานแบบฉันเนี่ยนะ เชิญคนโง่คนบ้าทำงานด้วยกันไปเถอะ
มันไม่ถูกนะครับ ล้างรถมันไม่ใช่หน้าที่คนงานนะครับ
ทำไมจะไม่ใช่ ในเมื่อฉันเนี่ยเป็นหัวหน้าคนงาน
สวัสดีครับ
นี่ มาทำงานวันแรกก็สายเลยนะ
เพิ่งจะ7:40เองนะครับ
เธอรู้กฎระเบียบของที่นี่ไหม
กฎระเบียบของที่นี่เหรอครับ
ที่เนี่ยต้องเข้างานก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง คือ7:30 นแล้วก็เลิกงานหลังเวลาครึ่งชั่วโมง ก็คือ5:30 นเพื่อจะได้เตรียมตัวเก็บอะไรให้เรียบร้อย เข้าใจไหม
เลิกงานหลังเวลาครึ่งชั่วโมงนี่คือให้ผมทำ OT เหรอครับ
นี่เพิ่งเริ่มงานวันแรกอะถามหา OT ซะละ ยังอยากทำงานที่นี่อยู่ไหม
เออไม่ใช่อย่างนั้นครับ
หรือจะไม่ทำก็ได้นะ วุฒิแค่ม.6 อะจะเอาแรงหนา มีงานทำก็บุญแล้ว
เออทำครับคุณชมครับ เมื่อวานผมมาสมัครผมลืมเอาเลขที่บัญชีมาให้อะครับ วันนี้ผมต้องให้ด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง โอนเงินเข้าบัญชีมันยุ่งยาก อีกอย่างนะ เธอก็ยังไม่ผ่านโปรเลย จ่ายเงินสดมันง่ายกว่า
อ๋อ ได้ครับ
ไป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 ทำงานได้แล้วไป
ครับ
สวัสดีค่ะคุณชม
ทำงานให้มันเรียบร้อยอะนะ ถ้าทำไม่ดีอะจะโดนหักเงินเดือน
อ๋อค่ะ โอ้ย
อ้าวแม่เหนื่อยไหมแม่
ร้อนจังเลย นิดหน่อยลูก
เออแม่ ครูเขาทวงค่าเทอมแล้วอ่ะแม่
หรอ
แล้วเดือนนี้แม่จะโดนหักตังค์อีกไหมครับ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน โดนหักค่านู่นค่านี่เยอะแยะไปหมดเลย แล้วยังไงแม่จะพยายามหาค่าเทอมให้นะลูก
โอเคครับแม่
นี่ อยู่นี่นี่เอง นี่มันจะบ่ายโมงแล้วนะกินข้าวไม่เสร็จอีกหรือไง
เออคือว่าพี่เพิ่งตัดต้นไม้เสร็จมาตอนเที่ยงกว่านี่เองอะค่ะ วันนี้ก็เลยพักช้า
นี่ ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหม ให้กินข้าวครึ่งชั่วโมง แล้วเวลาที่เหลือเนี่ย ต้องมาช่วยฉันเช็คสต็อก นี่พอเลย เร็วๆมาช่วยฉันเช็คสต็อกของ เร็ว
ค่ะ
เออป้า ลูกชายคนโตเป็นไงบ้างอะได้งานยัง
ยังเลย วันๆนอนแต่อยู่บ้านจะไปได้งานได้ยังไง เนี่ยเงินเดือนป้าชักหน้าไม่ถึงหลังเลย
อืม ป้า ผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าป้าไม่รู้จักบริหารเงินอ่ะ ป้าก็จะไม่มีเงินใช้ชนเดือนแบบนี้แหละครับ ป้าจะทำงานคนเดียว แล้วเลี้ยงทั้งครอบครัวแบบเนี้ยไม่ไหวแล้วครับ ป้าต้องไปบอกลูกคนโตของป้าให้รู้จักทำมาหากิน ส่วนน้องเอง ก็ต้องตั้งใจเรียนรู้ไหม การศึกษามันสำคัญ
อ๋อครับ
จ้าขอบใจนะแล้วป้าจะไปสอนลูกคนโตป้าให้เขารู้จักทำมาหากิน ไปกินข้าวลูก
เดือนนี้มีวันทำงาน 25 วัน ให้คนงานทำ OT วันละชั่วโมง เบิก OT ได้หลายชั่วโมงอยู่นะเนี่ย อุ้ย 5-6 พันแน่ นี่พี่พึ่ง มาเอาเงินเดือน มารับเงินเดือนเร็ว
ค่ะ
ครับ
พัชรา
ค่ะ ขอบคุณค่ะโดนหัก500เดือนนี้พี่ยังไม่ได้มาสายเลยนะคะ พี่เข้างานก่อน8 โมงทุกวันเลยนะคะ
ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าให้เข้างานก่อนครึ่งชั่วโมงอะแล้วทำได้ทุกวันไหม
เออแต่ดิฉันก็เข้างานก่อน8 โมงทุกวันนะคะ
ก็นั่นแหละถ้าเข้างานหลัง 7:30อะถือว่าสายไปได้แล้วไป
ค่ะเอ้ยโดนหักเงินทุกเดือนเลย
ส่วนนายชาชัย
ครับ ผมโดนหัก1,000เลยอะครับ ทำไมผมโดนหักเยอะจังเลยอะครับ ต้อง1,000
นายตัวดีเลยทำผิดเยอะสุดแล้วนะละเลยหน้าที่
ละเลยหน้าที่อะไรอะครับ
ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าทุกวันจันทร์น่ะเธอต้องล้างรถให้ฉัน แล้วเนี่ยทำงานมาตั้ง1 เดือนแล้วล้างรถฉันไปกี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
แบบเนี้ยโดนหักเงินก็ถูกแล้วไงน้อยไปด้วยซ้ำ
มันไม่ถูกนะครับ ล้างรถมันไม่ใช่หน้าที่คนงานนะครับ
ทำไมจะไม่ใช่ในเมื่อฉันเนี่ยเป็นหัวหน้าคนงานแล้วนายอ่ะก็ต้องดูแลรถให้หัวหน้าด้วยเข้าใจแล้วนะ
อ๋อครับ
ไปทำงานได้แล้วไป
ครับ
ผู้จัดการเรียกดิฉันมามีอะไรเหรอคะ
อืม อืม
อุ๊ย โบนัสกลางปีเหรอคะผู้จัดการ นี่ ดีใจจังเลย เอ๊ะ นี่มันหนังสือไล่ออกนี่คะ ผู้จัดการให้ผิดคนหรือเปล่า
ไม่ผิดคนหรอก ผมว่าผมยื่นให้คุณช้าไปด้วยซ้ำ
นี่ดิฉันทำอะไรผิดไปเหรอคะ แล้วไล่ดิฉันออกได้ไง คุณอย่าคิดว่าคุณเป็นผู้จัดการแล้วจะทำไงกับฉันก็ได้นะ
ก็คุณน่ะโกงเงินพนักงาน โกงโอทีบริษัท อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ
ไร้สาระคุณเอาอะไรมาพูดใครหน้าไหนมาเอามาบอกคุณ
หัก500หัก500นี่อะไร เอ้ยทำงานเรียบร้อยนี่เรา
ครับ
ดูทรงแล้วใช้ได้นี่ทำไมมาสมัครเป็นคนงานล่ะ
อ๋อพอดีผมมีวุฒิแค่ม.6 นะครับเลยมาทำงานได้แค่นี้
เฮ้ยอย่าดูถูกตัวเองแบบนั้นสิยังหนุ่มยังแน่นถึงวุฒิเราจะน้อยแต่ถ้ารู้จักคิดแบบนี้พี่ว่ามีโอกาสเติบโตได้เยอะนะ
ผมก็หวังเช่นนั้นนะครับตอนนี้ผมเรียนภาคค่ำอยู่อีกไม่นานก็จะจบป.ตรีแล้วถ้าผมเรียนจบปริญญาแล้วผมคงมีโอกาสมากกว่านี้ครับ
ดีมากคนเราไม่ต้องคิดแบบนี้สิสักวันโอกาสต้องเป็นของเราแน่ พี่ไปก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวครับผู้จัดการ
มีอะไรครับ
คือ ผมตั้งใจจะเก็บซองพวกนี้ไว้ครับเพราะคิดว่ามันไม่ยุติธรรมกับคนงานนะครับ
หักโดนโอ้ยนี่โดนหักทุกคนเลยนี่เอ๊ะ แต่ทำไมไม่เห็นมีชื่อเราเลยอ่ะ
ผมไม่ต้องการเงินคืนหรอกครับแต่ผมแค่คิดว่าคนงานเขาควรจะได้รับเงินในส่วนของเขาที่ควรจะได้ครับ
ก็ พนักงานมาสายกลับก่อนเวลามันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอคะ
พนักงานกลับก่อนเวลา แล้วคุณเบิกโอทีให้พนักงานเขาได้ยังไง ผมขอไล่คุณออกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
มันจะไม่เร็วไปหน่อยเหรอคะแล้วใครจะมาทำงานแทนดิฉัน
เชิญ
ผู้จัดการเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่ไงคนนี้ไง
นี่บอกนะคะว่าคุณจะเอาเด็กวุฒิม.6 เนี่ยมาทำงานแทนดิฉัน
ถึงเขาจะมีวุฒิน้อยกว่าคุณแต่เขาอะซื่อสัตย์คิดดีทำดีรู้ผิดชอบชั่วดีคุณนะไม่ได้ครึ่งเขาหรอก
บ้าไปแล้ว เจ้าคนวุฒิน้อยๆอย่างเงี้ยมาทำงานแทนหัวหน้างานแบบฉันเนี่ยนะ เชิญคนโง่คนบ้าทำงานด้วยกันไปเถอะบริษัทคงจะเลอหน้าดูอะ
เดี๋ยวคุณจะไปไหน ก่อนไปคุณเซ็นยินยอมชดใช้เงินเดือนที่คุณโกงพนักงานไปทั้งหมดก่อน กับเงินโอทีที่คุณโกงบริษัทไป
ฮะ นี่ฉันแทบไม่ได้เงินเดือนเลยเนี่ย
ก็ใช่อะดิ ถ้าคุณไม่เซ็นเรื่องนี้ถึงตำรวจแน่
พอใจแล้วใช่ไหม
ครับ เมื่อคนเราคิดดีทำดีพูดดีมีความตั้งใจดีพลังงานแห่งความดีก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆและโอกาสดีๆเข้ามาหาเราเสมอครับ